ตรงเนี้ยแหละคนเยอะดี วันนี้เราจะต้องได้เงินเยอะแน่ๆเลย ไม่ได้นะแม่เงินเราไม่มีแล้วแม่ต้องนั่ง
ทำไมเขาทำเหมือนแม่เขาอย่างนั้นน่ะ
พักสักวันหนึ่งได้ไหม
พักไม่ได้แม่ พักไม่ได้ เพราะว่าเงินเราหมดแล้ว นั่งลง นั่งลงเลย วันนี้ต้องให้ได้ตังค์เยอะๆตังค์ไม่ถึง500แม่ไม่ต้องกลับบ้านนะ รู้เปล่า เดี๋ยวเย็นๆผมมารับ อ่ะเจอกันตอนเย็นๆ
ยาย ยายเป็นยังไงบ้าง ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นใครอ่ะ
เป็นลูกยายเอง
ทำไมเขา หรอทำไมเขาทำกับยายแบบนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันผิดกฎหมายเดี๋ยวฉันจะเอาเข้าคุกเลย
อย่านะคะ นั้นเป็นลูกแม่นะ แล้วแม่จะอยู่กับใคร
ยาย อย่างนั้นยายไปอยู่บ้านหนูไหม ไปเป็นแม่บ้านให้หนูนะ
แล้วลูกยายจะอยู่ยังไงอ่ะ
ไป โอ้ย ยายช่างหัวมันไปคนเร็วๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปใส่ใจมัน ขึ้นรถจ้ะไปขึ้นรถนะใจไม่จ้ะใจจ้ะขึ้นรถจ้ะ
แม่ไปไหนวะเนี่ย ให้รออยู่นี่หายไปไหนวะ เดี๋ยวเจอตัวน่าจะจัดการให้เลย พี่ เห็นแม่ผมไหมอ่ะ
แม่เขาขึ้นรถไปกับคุณผู้หญิงคนนั้นแล้วล่ะ
แล้วใครอ่ะ พาไปได้ไงอ่ะ ไปตอนไหนทำไมป้าไม่บอกผมอ่ะ
เอาจะไปรู้แล้วแม่เขาไปอ่ะดีแล้ว ดีกว่าอยู่กับแกอีก
อ้าวมาว่าผมนี้ได้ไง
เอาก็ลูกอย่างแกเนี่ยแม่เขาเราต้องลำบากทุกวันเนี่ยด่านายแจ้งตำรวจนะแก
ฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้ก่อนเถอะ ป้า